สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ รถแมคโครกำลังจะปรับปรุงพื้นที่นะคะ เหลือยาง แมคโครกำลังปรับปรุงพื้นที่ค่ะ เพิ่นสิเจ้าของหอพักเพิ่นสิเฮ็ดไอ้ โรงจอดรถนะคะ เขาสงสารน้องมาร์ทค่ะ ก็เลยจะปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วทำหลังคาให้น้องมาร์ท ได้อยู่ดีๆนะคะ ติดกันกับร้านลาบร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ พื้นที่เดียวกัน ก็มีการ รื้อการตัด ต้นไม้ออกด้วยนะคะต้นม่วงรื้อออกแล้วก็ ศาลพระภูมิเพิ่นก็สิยกออก ปรับปรุงให้มันพื้นที่เสมอกัน ก็น่าจะเป็น จอดหัน หน้าเข้าหากัน เนาะถ้าเพิ่นเฮ็ดได้ให้มันกว้างได้ ก็สิได้ จอดรถอย่างดีนะคะ อาจจะมีหลังคา อาจจะทำหลังคาด้วยนะคะ ทั้งจอดรถใหญ่แล้วก็ รถมอไซค์ด้วยนะคะ เพราะว่าสิยกศาลพระภูมิไปอีกด้านหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงปรับปรุงค่ะพี่น้อง ปรับปรุงอาคารใหม่นะคะ แล้วก็จะปรับปรุง ห้องด้วยว่าซั่น ปรับปรุงไปแล้วหนึ่งห้อง เนี่ย อาคารหรูหรูอีหลีได้บาดที่นี่ บ่หรูแต่หลังคานั่นล่ะ <laughs> หลังคาเพิ่นบ่น่าสิปรับ อันนี้เพิ่นใส่กระจกดัน กระจกไม่ให้ ฝนเข้าลมเข้า อาคารนี้ก็จะวันที่30ก็ให้เอาจักรยานมอไซค์ออกเพิ่นสิเอาอุปกรณ์มาวางไว้ใต้อาคาร อันนี้เพิ่นปรับปรุงแล้ว หนึ่งห้องเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งด้านหลังนะคะ ด้านในบ่ทันได้ถ่ายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายด้านในให้เบิ่ง ในห้องที่สองเพิ่นปรับปรุงแล้ว ห้องผู้ใดย้ายออกเพิ่นก็สิมาปรับปรุงก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็สิเป็นโลโซอยู่ เนี่ยห้องที่สองที่เป็นท่าสีเขียวนะคะ นี่อันนี้ห้องแรก ห้องแรกว่าท่านได้ปรับปรุงแล้วห้องที่สองเพิ่นปรับปรุงแล้วเพิ่นทาสี เพิ่นคือลงสีเขียวบูด้านหลัง ว่าเข้าใจคือกัน แต่ด้านหน้า ลงสีสวยอยู่ เดี๋ยวน้องสีสิ ถ่ายทำให้เบิ่งเด้อนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็ มาลุ้นกันค่ะว่าศศิภาจะได้ย้ายมาอยู่ห้องใหม่เลยไหม หรือว่าจะรอให้เสร็จ ในลำดับไหน นะคะพี่น้อง โอเคค่ะ แปลนเอิดเติดพี่น้อง พื้นที่เกลี่ยหมดแล้วนะคะ ต้นไม้ลงหมดเลย เหลือแต่เสาแบบที่นี่วันนี้ก็ยกศาลพระภูมิออก หมดเลยหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นสถานที่จอดรถได้แบบที่นี่พี่น้อง มาลุ้นกันค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ สถานที่จอดรถค่ะพี่น้อง บรรยากาศด้านบนนะคะ ด้านบนอาคารค่ะพี่น้อง หลังจากเพิ่นเคลียร์ พื้นที่แล้วนะคะ ทำเพื่อจะปรับปรุงทำสถานที่จอดรถค่ะ น้องมาร์คก็จะได้มาจอดตรงนี้แหละค่ะ เพิ่นสิเกลี่ยให้ดินเสมอกันแล้วเพิ่นสิมา เฮ็ดเป็นลานจอดรถนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องศศิภาจะอัปเดตคลิปไว้ให้ดูชมเรื่อยๆนะคะ ดีค่ะ ปรับปรุงใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะพี่น้อง ทำสถานที่จอดรถนะคะ หอพักหรูของเรา รู้จริงๆค่ะ ศาลพระภูมิก็ย้ายออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะปรับปรุงใหม่ ศศิภาจะไปไหนได้คะ มันใกล้บ้านค่ะ เอ้ย ใกล้ที่ทำงานค่ะ เพิ่นกำลังเอาดิน คลุกดินนะคะพี่น้อง เดินไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะ ห้องน้องสิอยู่ข้างบนน่ะมุมสุด อันหัวเพิ่นสิปรับปรุงก็เลยบ่เปลี่ยน กันสาด แต่รอสร้างเพิ่นเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงปรับปรุงค่ะ ลงมาสามรถ เอาดินลงสามรถ แต่ดินคลุกดีๆ มัน เวลาฝนตกมันก็น่าสิมีอันนั้นอยู่ มันน่าสิบ่ ยังสิเหนียวอยู่นะ ถ้าดินคลุกเนาะ อันตรงข้ามนั่นก็คือโรงเติมแก๊สเด้อพี่น้อง อยู่ในส่วนอันตรายอยู่นะคะ อันนี้ก็คอนโดหรูค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อยู่ในการเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายปรับปรุง ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สด เนี่ยร้านขายของเขาอยู่ตรงข้าม <laughs> บ่ต้องห่วงนะคะ ใครมีของเก่าเอามาขายได้เลยนะคะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศเป็นช่วงปรับปรุงค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นปรับปรุง เพิ่นใส่กระจกบนอาคารแล้วนะคะ นี่ก็ปรับปรุงค่ะ ซื้อผ้ามาคลุมค่ะ น้องมาร์ทค่ะ คลุมบ้าง คลุมล้อ คลุมอะไรบ้างนะคะ จะได้ปลอดภัยกับแสงแดดเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง ปรับปรุงแล้วค่ะ พื้นที่จอดรถนะคะ ข้างหอพักค่ะ คอนโดหรูของเรา ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงห้องแล้วก็ปรับปรุงสถานที่จอดรถค่ะ ก็จะค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ นี่คือส่วนของสถานที่จอดรถค่ะ ก็สิมีหลังคา แล้วก็อาจจะเป็นหันหน้าเข้าหากัน หรือ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด เพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคตนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วในระดับหนึ่งนะคะ ในการถมดิน อันนี้คือถมดินนะคะ ลงดินคลุก หินคลุกแล้ว เป็นที่เรียบราบติดพื้นที่ของลาบร้อยเอ็ดเลยนะคะ นี่คือสถานที่จอดรถของหอพักค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงการปรับปรุงหอพักนะคะพี่น้อง เพิ่นสิปรับปรุงไปเป็นห้องๆ นะคะ ทำไปทีละห้อง ห้องไหนว่างเขาก็ทำอะไรนี้ค่ะ น้องศศิภาก็ไม่รู้ว่าจะ อยู่ในช่วงการขนถ่ายห้องหรือเปล่า หรือจะให้เขาปรับปรุงห้องอื่นไปก่อนนะคะ ก็ต้องรอลุ้นค่ะ นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง ปรับปรุงค่ะ หอพักหรูนะคะ